ายเลยหิมะ
ก็ดี แต่บอกไม่ชอบคนรวย
อ้าว
แต่เรา
ญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
อะไร ไม่รู้กูโง่กูไม่เคยฟังเพลงนี้เคยฟังอยู่3หน
เฮ้ยพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วก็ต้องเฮ้ย ดังเกิน มันเงียบเหงา
นี่คือวันเหงาแห่งโลก Skyblock
เหงาเหี้ยมีเพื่อนอยู่ครบทุกคน
โอ้ Vortex Tower จะเสร็จแล้วเหลืออีกครึ่งทาง
เดี๋ยวกูไปฆ่าตัวตายมัน
เนี่ยปลาหมึกอุ้ยหล่นเต็มเลยเนี่ย
จริงๆอ่ะต้องใช้แท็กตัส ใช้แท็กตัส
เนี่ยพี่ปลาหมึกเนี่ย แม่งหล่นเต็มเลย
อย่าไปพูดชื่อพ่อไอ้น็อตมันดิ
มึงก็อย่าเน้นดิ
ก็มันมีจริงๆอ่ะ
มึงก็อย่าเน้นดิไม
ไม่เน้เลย
เดี๋ยวน็อตมันจะเดินมาบอกหน้ามึง
เนี่ยเมื่อกี้นัดยืนดูอยู่ข้างบนแม่งหล่นเต็มเลย
ไอ้แจ็คเกอร์วะ
ฮิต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 
มันเป็นงานที่อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย
เอออยู่
มันดังไหมเนี่ยนัดเปิดเพลงเนี่ย
ดังดังดัง
ไม่ดังเท่าไหร่
อะดังเหรอ
แต่มันก็ได้ยินยันถึงกู
ก็ถึงกูเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้กูเมื่อยมาก
มันดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เมื่อยนิ้วก้อยมากตอนเนี้ย ไอ้มามึงมาปิดหลังคาหลังคาได้ป่ะ
หลังคาอะไร
ถ้าหากว่ากูทำฐานอะไรเสร็จแล้วทำกำแพงอะไรเสร็จแล้วมึงมาอุดหลังคาได้ป่ะแล้วกูขุดดินให้
ต้องมีคนช่วยกูกูทำคนเดียวก็ทำได้แต่กูเมื่อย คือไอ้นัทต้องมาช่วยกู
ไอ้
ทำอะไร
นัทจะไปเป็นเครื่องจักร
อ๋อคือกูต้องทำคนเดียว
ใช่กูก็
ทำอะไรทำอะไร
จะเป็นเครื่องจักรไก่นัท
อ้าว
ทำอะไร
แค่หลังคาเองไม
ไอ้เหี้ยวางหลังคามันก็มืดนะเว้ย
ท็อตเยอะแยะ
เออได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังเหลือทัดแก่ตัวแค่ศูนย์นั่น
ฮิตฮิตฮิต อุ้ย
การทำ Vortex Tower นี่ต้องแบบ
พี่นะว่ามันเสียงดังเนี่ยนะจะโดนพ่อด่าวะ
ต้อง ก็พูดเบาๆก็ได้แต่ว่าบูทใหม่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้เมาส์เมื่อกี้แม่งดีดดังแป๊ะ
อ๋อไม่โดน
ถ้ามันหลายๆแล้วแป้งแป้งแป้งเงี้ยพ่อมึงอะด่าแต่แปะแปะนานๆทีแปะทีหนึ่ง
ผมไม่รู้ว่าเสียงของผมมันจะเบาหรือเปล่านะ
เบาครับเบา
ปึ๊บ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 
นะกลางไอ้นี่ออก
หมายถึงว่าเสียงมันในวีโออะ
ที่ชาร์จแบตอเนกประสงค์แม่งใช้ประโยชน์
หลังคาทำให้เหมือนบล็อกอะไรก็ได้อะสี่เหลี่ยม
อุ้ยพี่ลาวาไหลลาวา
หน้าตาไงก็ได้
หลังคา
ไหล
แล้วใครให้มึงทำงานล่ะครับ อันนั้นเล่น
ข่าวดีครับพี่ลาวารั่วไปข้างล่างอีกแล้ว
ซ่อมเลยซ่อม
ถ้าใครทำก็ไม่รู้อย่าให้กูรู้นะ
พี่ใหม่
หมายบอกอะไรก็
พี่ปลาหมึก อุ้ย
วางมุม
ตกปลาหมึกอยู่ใต้น้ำ
ถอดนี่โอเค
ก็นัดบอกแล้วว่ามันมี
กลับก่อนดีกว่า
ช่างแม่งพ่อน้องก็ช่างแม่งไม่สน
ตอนนี้หิวขนมปังมากตอนนี้
กูแดกหมดเลยเอ้ยไอ้ขนมปังอยู่ที่กู มาเน่นม นม หลังมึงครับนม
ลมเพ
จายแอปเปิล3 อันหรือว่าขนมปัง2 อัน
เอาขนมปังขนมปัง
ที่จริงมันก็เท่ากันแหละไอ้เหี้ยแอปเปิล3 อันกับขนมปัง ขนมปังมันได้3หรือ2
ลมเพ ลมพัดลมขับคานเป็นลำลัง นี่เครื่องจักรรันงานแล้วเครื่องจักรเริ่มทำการรันแล้ว
เปล่าเปล่าไม่ใช่อันนี้ใช้มือพอดีระบบเสียต้องใช้ระบบมือแทน เดี๋ยวนะต้องทำการซ่อมระบบ
อืมสวยงาม
เย่อิงมาแล้ว
การลันล่าลันล่า
เขาอยู่ตรงนั้นแล้วจ้ะ
มานานแล้ว
ให้เมากาวนั่ง
สักครู่ลงรูปแป๊บ
โห Vortex Tower มันเริ่มแบบอลังการแล้วอะ
เอาเลย
Vortex
ไม่
โอเคครับพี่
Tower
พี่นัดซ่อมระบบเสร็จแล้ว
เฮ้ย ไอ้ไม้ Vortex คือแปลว่าอะไรวะ
วอเทคก็ผนัง มึงเคยไปพวกนี้ป่ะอะไรวะดิมเวอร์เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ตึกผนัง
ไอ้พวก mermaid อะไรนั่นน่ะที่เป็น เอ้ยช่างแม่งไอ้เหี้ยกูก็อธิบายไม่ถูก แต่กูรู้ความหมาย
<laughs>
เอา Vortex Tower แปลว่าอะไร
เธอ Google ซะกูอธิบายไม่ถูก
ควยเหอะ
ถามกูดิ
เฮ้ยปลาหมึก
เออก็เถียงยังไงก็บอกว่ามันมีมันมี
ไม่ใช่พี่เพิ่งเห็นเมื่อกี้เอง
อยู่ใต้ตรงที่กูทำใช่ไหม
เอาสรุปพี่มาร์คเห็นหรือเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็น
แม่กวนตีนใช่เห็นแล้วนะ
พี่เพิ่งเห็นเมื่อสักครู่
พี่มาร์คเห็น
พี่เพิ่งเห็นเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้
เมื่อกี้ใครเห็น เออ
ไอสัตว์บวกหน้าแม่งมันไส้
ชอบไหมเนี่ยไอ้เมื่อกี้โดนต่อต่อย แล้วต่อยตอนไหน
ตอนไหนพึ่งต่อยเอาแล้วตกลงต่อหรือพึ่งต่อยบอกว่าต่อต่อยตอนไหนพึ่งต่อยแล้วตกลงต่อหรือพึ่งต่อยกันแน่ต่อต่อยตอนไหนเมื่อสักครู่
ต่อย เพิ่งต่อย <laughs>
เท่าที่ผมดูคลิปของพี่ลูวี่เขานะ เขาแบบเครียดเรื่องปัญหาแบบว่าเครียดเรื่องปัญหาที่ปลาหมึกไม่ยอมเกิดมากเลยอะ
กูนี่เกิดเต็มตีนเลยเนี่ย
ของผมนี่เกิดเต็มเลยอะ
เกิดเต็มตีนกูเลยเนี่ยเต็มเลย
เดี๋ยวไปหาผ้ามาไอก่อน
แหมต้องพูดสุภาพเลยนั้นนะ ไม่ได้นะเขาจะเป็นลูกคุณหนูบางทีถูกหวย4 งวด
โดนแดกดิสัตว์
พี่รู้ได้ไงวะว่านัทถูกหวย
ถูกหวยหวยแดก
ถูกหวยหวยแดก
เฮ้ยถูกจริง
ตัว20 บาทกูเคยถูกรอบ
ล้อเล่นล้อเล่น
สิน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 ลาปะ
พี่เคยถูกรอบหนึ่ง ถูกก็ถูก แม่งไอ้เหี้ยถูก20 บาท4 ใบ
ฮะ20 บาท
พี่ถูก 4 ใบ
แล้วได้กี่บาท
5 บาท
ขาดทุนนี่4 ใบเพิ่งได้ใบเท่ากับใบหนึ่งที่กูซื้อมา ถูกหวยแดก
<laughs> เขาเรียกว่าคนโง่ฮะ
ไม่ละไอ้สัตว์
ใครอยู่ขุดหินกับนัทบ้างเนี่ยพี่น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว
ไอ้ไม้ไปเติมน้ำมันดิ
หมดแล้วบอกกู
สาม สอง หนึ่ง
แอดแอด
ยัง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  เฮ้ย
อ้าวเหี้ยดูลงมาข้างล่าง
เอาโยนไปไหนวะ โยนไปไหนวะ <laughs>
แตกคาหน้ากู
โอ้โหแล้ว pickaxe ก็
โอเค
เย่
อัปโหลดเบอร์
มันเหลือแค่นั้นนะหนุ่ม
ทำไมพี่ไมค์เติมแค่ครึ่งถังอ่ะ ไม่เติมเต็มถังไปเลยวะ
ไม่ถึง
อิงแล้วคนในบ้านอิงนอนหมดยังน่ะ
พอดีโต๊ะช่วง มันช็อต
ก็มีส่วนหนึ่งยังไม่นอนเล่นอะไรวะ
ไอโฟนไอแพดไอ
ล็อกเด้งไฮโลอะ
ไอ้ยะอยากเล่นบ้างว่ะ
ไฮเล
เล่นด้วยเล่นด้วย
ขึ้นเลยอย่างงี้
น้ำเต้าปู
โอ๊ยแต่
น้ำเต้าปูปลา
เอ้ยสองขาสองขา
โอ๊ย
พี่เองปอเป็นคนเล่นไฮโล
แม่ขาเตอร์มันโดนหัว หนูอีกแล้วเหรอ
พี่เองปอเป็นคนเล่นไฮโลสองคนแม่งลุกขึ้นยืนเลย
ตกลง
เออลุกขึ้นยืนเลย
สองคนในสกายแม่งลุกขึ้นยืนเลย
ยืนขึ้นเลย
เล่นด้วยเล่นด้วย
กูยืนขึ้นเลย
อันนี้เลิกอัดแล้วใช่ไหม
อัดอยู่
ยังอัดอยู่กับพี่ครับ
มาแล้วมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าโบอิงคือใคร
มันมีประเด็น
ในโลกนี้มีคนชื่อโบอิงเยอะ
สาม
มากเลย
สอง
มีเยอะ
อัดอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
หนึ่ง
นะเขา
เพลง
ตอนแรกกูก็เคยคิดอยู่ว่าใครจะมีใครชื่อโบอิงมั่งไอ้ที่มัน
เฮ้ยน้ำมันหมด
เรื่องนึงแปลว่าใหญ่โตนม
น้ำมันหมด
ไอ้นม นม
ยังไม่จบเรื่องนี้นะ
ยังไม่จบเรื่องนี้นะ
ยังไม่จบ
น้ำมันหมด
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราชอบมาก
รู้สึกว่าจะเป็นสมัยแรกๆเลยนะ
สมัยแรกที่
น้ำมันหมด
<laughs> เหี้ยเสียงแรกกวนตีนมากอะ น้ำมันหมู
<laughs>
มันเสียต่อแล้วกูเสียศูนย์
เหยียดมอน
มากูไปช่วย
ไปมึงไปทำหลังคาได้แล้วไป
มึงเอาวางไอ้นั่นให้กูเสร็จก่อน
เดี๋ยวกูวางกำแพงให้
เดี๋ยวทุบทัดปุ๊บมึงต้องตอนกูจะทุบทัดมึงต้องมาช่วยกูทุบนะเว้ยแล้วก็วิ่ง
อุ๊ย แม่ขามันหล่นอีกแล้วอ่ะ
เออ
อ๋อ
เฮ้ยพี่
ปัญหาคือกูจะทำทางไปมันขึ้นบันไดยังไงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมีวิธี
ยิ่งไอ มาร์คไม นอตนัท
นี่ทำงี้ทำงี้
มึงจะทุบ
ทำงี้ทำงี้
ทุบ
ทำงี้ไปไหม
หืมหืมหืม
นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่
ใหญ่
ปึ๊บเอ้ยไม่ใช่
แม่ขามันหล่นใส่หนูเนี่ย
ทืบแม่ง เอาแม่งให้เลย
ผมไม่ได้ลงเลย
ขอบคุณที่แนะนำ
กระทืบแม่
ไม่ได้ลงยิง
ไม่เป็นไรอ่ะ เป็นไงความคิดกูปัญญาอ่อน
เดี๋ยวก็ไม่มีไอ้นี่ให้หรอกมั้งเดี๋ยวไม่มีแม่ยายหรอก
อะไร1 บวก 1 เท่ากับ 5
<laughs> เรียบร้อย เลยไม้เอาหินมาเยอะปะ
ก็พอสมควร 6-7 ชุด
เอาไม้กูสัก 4 ชุดดิ
โอ้ย แม่งใช้ไม่สงสารเครื่องจักรเลยว่ะ
เดี๋ยวกูช่วย
เอาไป
ไม่ถ้าว่าเทคทาวเวอร์ไอ้ tower นี่มันเสร็จก็
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวกูมาหนึ่ง
คุ้มอ่ะ
กูไปเติมน้ำมันล่วงหน้าแบบมันต้องไป refill กันเองแล้วกัน เดี๋ยวมันลงท้ายจะนานตรงนี้ ไปเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง เติม full ก่อน oil เต็มแล้วตอนนี้ เติม full
น้ำมัน หมดเลย
เอาไปเติมเปลี่ยนเองแล้วกันอันนี้กูเปลี่ยนเป็นแก๊สโซฮอล์เมื่อกี้เป็น
โอ้พี่ก็นัด
เบนซิน
วันนัดไอ้นี้
มึงก็แดกข้าวมึงก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย มึงใช้มือแดกข้าวเลยไง
ใช่ ที่หนีบมันหนีบอยู่เอาออกแล้วมันหนีบยากระบบมันติดสายตัวยูมันล็อกกับผนังไว้อยู่
ไอ้พวกนิ้วยาวอย่างเงี้ยนะ แม่ง
ฮะ
ก็ปกติเขาไว้ด่าพวกสันหลังยาวไงแ
อะไร
แล้วไงต่อ
ต่อันนี้มึงขี้เกียจตรงนิ้วกูเลยเรียกนิ้วยาว
เดี๋ยวโอ้ยพี่ใหม่ ไปคุยกับพี่ไหม
แต่ว่ากูน่าถูกตรงนี้มากกว่า แล้วค่อยขึ้น กูจะไปไล่ต่อจากตรงนี้นะจ๊ะ อ้าว
ไม่ไรมันเดี๋ยวมันก็ต่อยให้เราขึ้นมา
มึง เอาทำแค่ 2 2 เดียวมา
เอ้ยมึงก็อย่าลืมเอาท็อตมาแปะไว้บนหลังคาบ้างนะ
ลืมครับลืม
ย้ายทัดเลยไหมย้ายทัดเลยไหมเพราะไหนๆเราก็ลงไปอุกอักอยู่แล้ว
ไม่เรายังไม่จัดน้ำเลย เดี๋ยวค่อยทำใจเย็นๆ
วางน้ำเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราค่อยทำเอ้ยเดี๋ยวค่อยวางน้ำก็ได้
ขอเศษกระแป๋งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มึงต้องไปนี่เอา
งั้นเดี๋ยวกูลงไปข้างล่างก่อน
เออ
ไปเอาน้ำอีก ป้า
อ๋อ
มึงวางน้ำไปมั้ยเนี่ย
เป็นระดับพี่แล้ว สองกูเล่น Minecraft มาก่อนมึงกี่ปีหนุ่ม
2 เดือน
เฮ้ยพี่ไม้
ทุย
ทำเป็นไหมเนี่ยพี่ไม้ทำเป็นไหมเนี่ยเป็นดิแล้วไอ้นี่มันยิงยังไงอะ
<laughs>
งำ
ถ้าหากว่ามึงวางไม่เป็นมันจะกลายเป็นน้ำนิ่งเลยนะเว้ย
ดูครับพี่ดู
นับนิ่งไหลลึก
น้ำยิ่งไหลลึก
น้ำอิงไหลลึกเฮ้ยไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ย
หืม
เปล่าไม่เป็นไรเรามาจนดี
อะมีอะไรเกิดขึ้น
ตอแหล ตอแหลพอที
เขาว่าพี่อิงอ่ะ
กูว่า
หา
อิงมีการ์ตูนอะไรเล่นไอที่อิงชอบดูบ้างอะ
อืมเด
เอาละเอาอีมิยาบิน้องแนท
กูไม่ได้ถามมึงไอสัตว์
เออ มันไม่ใช่ของเรานะน่าจะเป็นของคนอื่นมากกว่า
<laughs> ของพี่ไมค์ อันนั้นของพี่ไมค์
เออมีการ์ตูนเรื่อง
ตอนนี้ที่ดูอยู่ก็มีอะไรสมาคมคนไร้เพื่อนอะ
ไลบรารี อืมของเราเหรอ
ไม่เผื่อแผ่เจ็บตาลายพาย
มันเพิ่งอัพที่7เองนี่
อ่ะ
ยังใส่เจ้าฟิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ฟินเลยไม่ฟินเลย
เฮ้ยไม้น้ำมันแข็ง
ไม่อยากเล่น
รู้แล้วมึงก็รีบทำหลังคาสิ
ฮะ
ไม้บอกน้ำนิ่งไหลลึก
หนุ่ม มึงรู้ไหม
กูถึงบอกไงว่าอย่าเพิ่งวางน้ำ
อุ้ยแอปเปิ้ล
คนที่เสี่ยงตายที่สุดอะคือกู
เปิ้ลแอปเปิ้ล หมักแอปเปิ้ล
กูถึงบอกไงว่าอย่าเพิ่งวางน้ำไอ้สัตว์
รู้ไหม รู้ไหม
พี่น้ำมันหมด
เป็นอนิเมะใหม่หรืออะไร
มึงก็เลื่อน
ไอ้เม
อะไรอ่ะ
ที่อิงชอบดูอ่ะ
ก็ไอ้ลิจิโออะ
มาริจิโยชื่อนี้คุ้นๆนะ
อ่า อะไรอะจิ้งจอกอะ <laughs> ไม่คุณ
อ๋ออันนั้นนะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวกูทำไอ้นี่ให้รอไว้ให้
ดูจบไปแล้ว
ใครเขาบ่นอะไรวะ
มึงอย่าเพิ่งปิดหมดนะเว้ยเหลือกูมา
เฮ้ย เฮ้ย
เพราะว่าโอ้กูหนีไม่ได้
จะปิดจะมีปัญหาปะล่ะ
เฮ้ย
มันไหลลงมาถึงเหรอ
เฮ้ย
ถ้างั้นก็ต่อมึงเป็นคนวาง
เหมือนกับว่าคุณจะทำผิด
นั่นน่ะสิ
ผิดครับผิด
ไอ้สัตว์เอ้ยกูทำผิด
คือมึงต้องโละทำใหม่หมด
พี่มาเคยทำอะไรถูกมั่งอ่ะ เอ้าไม้ตก
เกมโหมด
พี่มาเคยทำอะไรถูกมั่งเนี่ย
น้ำมันต้องลงมานี่ แล้วลงมาตามเสา กูไปเผลอเล็งไอ้นี่ไว้เล็งไปเท่าไหร่วะเล็ง8ไว้
คัดก่อนไหม คัดก่อนไหม
ไม่คัดหรอก ไอ้ไม้มึงวะไอ้ทุบน้ำออกวางเอาน้ำออกให้หมดดิ
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
กูจะแก้แป๊บนึง
ฮะ ปึ๊บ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 
พี่น้ำมันหมด
ก็กูก็เปลี่ยนเมาส์สิสัตว์
ก็หมดแล้วนี่ไงเนี่ย
ก็เลื่อน
มึงทุบน้ำออกให้หมดดิ โอ้โหงานใหญ่เลยอันเนี้ย
พี่เดี๋ยวนะลองใช้ระบบใหม่นะ
กะพลาด เอ้ยไม้มึงอย่าเพิ่งทำหลังคาอย่าเพิ่งทำหลังคา
วันพุธจะสอบแล้ว
ยังไม่ได้ยังไม่
อูดีใจดีใจอูดีใจดีใจดีใจ
คนอื่นแม่งปิดเทอมกันหมดแล้ว
ว่ากูคงต้อง
เรายังไม่ปิดเลย
ฉันยังไม่ปิดเลย
ก็ เพื่อนเขามันปิดกันหมดแล้วอ่ะ
ทางแม่ง
อ่า
ก็นั่นเขาไม่ใช่เรา
อ๋อ อืม
งานนี้มีโละสังเตยาวอะคน engineer วางฐานผิดนะ
เดี๋ยวนะไม่เดี๋ยวแก้เป็น4ก็ได้ เดี๋ยว
The Engine
นับตรงนี้ก่อน1 2 3 4ขุดขอบตรงนี้ออก
ปามากวางผิดเหรอ
ไม่เดี๋ยวแก้นิดหน่อยว่าเอ้ยไม้ตรงนี้ไม่ต้องขุดไอ้แถวนี้ไม่ต้องขุดแถวนี้ไม่ต้องขุด
มันไหล7บล็อกนะแม่น้ำนับดีๆ
เออเอาก็เอาแค่7บล็อกไงเดี๋ยวนี้1 2 3วางตรงนี้มา มึงทำให้พื้นที่ที่มันเป็นทางบกอะเป็น4บล็อก
กี่บล็อกแค่1 2 3 4 1 2 3 4โอเคเจ้า1 2 3
เกือบแก้กันยาวไหมล่ะมึง
ว่าใครก็ไม่อย่าให้กูรู้นะ
กูเนี่ยแหละ
พี่มายชอบไปป่วน
เอนจิน ปวดเหี้ยอะไรกูมันคนทำช่วยมันทำ ว่าวางทัดก่อนเถอะ
นัดวันนั้นมีประโยชน์กว่าพี่ไมค์อีกเป็นหุ่นยนต์
วางทัด
<laughs>
กูมีประโยชน์กับมึง กูว่าข้างล่างมีผีเกิดเดี๋ยวขอลงมาดู
เต็มเลย
โหมาครับ โอ้โหเต็มเลยครับ
creeper
ไอ้สัตว์ ตรงสวนสาธารณะกูเนี่ยเต็มเลยครับพี่น้องครับ
ก็ปักทัดดิ
ลงมาแล้วตัวหนึ่ง ลงไปตัวหนึ่งจ๋อมลงไป
อุ้ย เจ็บ
อุ้ย
เจ็บลึกบาดแผลมันรับไม่ได้
ความรักมันเริ่มซ้อนความรักมาแน่นอนเธอเกลียดฉันกอดฉัน
ว่ารับบ่ได้ ว่ารับบ่ได้กูว่ารับได้ เฮีย เที่ยงคืนอะไรเฮียเที่ยงคืนกูนอนแล้ว
เหรอ ยังทำ creeper tower ไม่เสร็จเลย
แม่ง creeper เฮีย vortex ครับ
เออ water tower เนี่ยเหลือแค่หลังคาเนี่ยแล้วก็ทดสอบวางน้ำครั้งสุดท้าย ไม่แน่เราอะเดี๋ยวกูจะเสกเสามาก็ได้
เอ้ยเราจะว่าไปเราก็ถ่ายมา 2-3 ชั่วโมงนะ
เอ้ยใครมีไม้มาเยอะแล้วบ้างเนี่ยไม้อะ
กูมีเอาวูดมาธรรมดามา
เผาไม้ให้หมดเลยเผาไม้ทำทัสให้หมดเลย
4 ทำไมวะ
ทำทัสอะทอส
เอาไปทำเฮียอะไรเยอะแยะ ได้จัดให้ถ้าคุณต้องการอย่างนั้น
อยากได้สักประมาณ30 อันอะ
กูเผาให้มึงดูในนี่เอาเองนะ
แต่ว่าแม่งได้หลายชุดว่ะ
แม่งเผาประชดกูด้วยเนี่ย
ถ้ามีปลั๊กอินซื้อขายของนะ
414 428 4 32 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32
น่าจะรับซื้อถ่าน รับซื้อถ่าน รับซื้อไม้แล้วก็ขายท็อต รับซื้อสติ๊ก แท่งละ 2 แท่งบาท
เรา ทุบแตงโมมาทำข้าวกินไอ้ทำอาหาร
สอง แตงโมแตงโมแตงโม
ขณะนี้เป็นเวลา 5:48 นาทีนะครับ
ใคร อ่ะพี่มาร์คแม่งเงียบไม่ตอบหยิ่งนะเราอ่ะ
5:48 นาที
ถามว่าใคร
อะไรใคร
ใครถาม
อ๋อไอ้เหี้ยนี่กวนตีน
น่ากระทืบทิ้งน่ากระทืบทิ้ง
กระทืบทิ้ง
ลบเพื่อนแม่งเลยไหม ลบเพื่อนตัดเพื่อนนะตัดเพื่อนนะ
ลบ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 
แย่แย่แย่อย่างนี้เสื่อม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 
มันเริ่มจะเคลียร์อะไรสักอย่างเลย ทำไมข้างบนนี้มันไม่มีเฮียอะไรเกิดวะไอ้ตรงฟาร์มเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดได้ไงวะ
อูเยเบช โอ้หินจะหมดแล้วหิน
อยู่ที่กูนี่หินน่ะ
ไม่ให้เว้ย ไม่ให้เว้ย
โอ้โหซอมบี้นี่ไงไม่มีอะไรเกิดนู่นไง นู่นไง
ไม่กูหมายถึงไอ้นี่ไอ้ที่ฟาร์มเนี่ยทำไมไม่มีอะไรเกิดข้างบนไม่ได้ปักเฮียอะไรเลย
เดี๋ยวกูจะไปปักแล้วเนี่ยจ้ะ
แต่ อันนี้ตอนไม่ได้ปักเสือกมี
ต้องคราฟดาบก่อน ไม่ได้การแล้ว
อยู่ กูบวกให้ก่อนเลยไหม
ไปบวกก่อนเลยไป
แล้วทำไมพี่ไม่ลบอ่ะ
เออพอเราบอกโอ้ยสัตว์กูไปแล้ว
เอาไปไหน
กูไปแล้วกูไปแล้วกูหนี หนี skeleton ตันคุงตกมาซะอ้าวแม่งไม่ตายแม่งไม่ตก ฟันตกไปตกไป ตกไปดีมากได้โบนมาแล้ว
ระวัง creeper นะครับ
ได้โบนมาแล้ว
Skeleton โอ้โห
เอ้ยโอ้โหเกือบตก
ข่วย
เดี๋ยวกูเคลียร์ซอมบี้ด้านหลังฮะเคลียร์ซอมบี้ฮะ
เฮ้ย Enderman มา
กูเคลียร์ซอมบี้ให้หนุ่ม แต่ creeper skeleton มึงเคลียร์
เฮ้ย creeper creeper ตั้ม
ตกแล้ว
กูว่าแล้ว
เป็นรูไหม
creeper สองตัวเลยอ่ะ
เป็นครับเป็น
โอ้โหนี่มันดงอะไรกันนี่ ปักช็อตปักช็อต
โอ้โหนานี่โอ้โห
ปักช็อตปักช็อต
กูไม่มีดอกโอ้เต็มเลยน้อง
บายบายชาวโลก
กูลงตามมึงไปแล้วหนีหนี
ไอสัตว์มันไส้กู game mode ได้สัตว์ขอบินไปเก็บของก่อนไอ้ที่อ่ะ
หนี หนีหนี
เสร็จเช้าแม่งมันไส้
เปลี่ยน
หนี
เปลี่ยน
หนีไอ้เหี้ย หนี
ดูนั่นที่เป็นเครื่องจักรสบายสบาย
เฮ้ยหมวกเท่เดี๋ยวจริงว่ะ
อ้าวพังเบย
จะบอกไม่ชอบอมควย
เฮ้ยเยอะเกินไปไหม
ไม่กูจะลองอะไรหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ยอม
จะย้อมสี
ขออนุญาต game mode นะตอนนี้มันอยู่ไม่ได้จริงๆ
แล้วก็โยนให้มันใส่
ไม่ game mode มันอยู่ไม่ได้ โอเคผมปลด game mode ออกแล้ว โอ้โหมึงยังอยู่มึงยังอยู่มึงยังอยู่อีดอกอีดอกอีดอก
อีดอกจิก
อืม
สีส้มเอาอิงบอกด่ากลัว อีใต้เลย
โอ้โห creeper อีกแล้ว
คุณอีก
จุก
จุกเบย
จะเอ้าพี่ไม้แม่งแย่งพูด
ไอ้
เมื่อกี้นายกำลังจะพูดเลยจุกเลย
เฮ้ย วันอะไรมาดูชุดกูพร้อมแล้ว
อะไรมาเดินเดินมาให้นั้นเห็นดิ
บวก อ้าวหมดแล้วไอ้เหี้ย เคลียร์ทีแปะก่อนไหมไอ้มาร์คแม่งบอกทำแทบตาย
ไม่เป็นไร นี่เป็นเรื่องธรรมดาของ Skyblock
นะ
แม่นแล้ว
นะครับเรื่องได้เราไม่ได้ปักไฟหรอกนะ นัด อ๋อฮ่าฮ่าไอพร้อมแล้ว I'm ready
เออคือตอนนี้นั่นนอนรออยู่หน้าคอมแล้ว
I'm ready
เป็นเครื่องจักรมันก็สบายอย่างเงี้ยแหละนะ
I'm ready
เราเตรียมธนูพร้อมแล้ว สำหรับ creeper และ skeleton
ไอ้ไม้มึงมาทำหลังคาต่อได้แล้วเร็ว
ปึ๊บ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  ไอ้เหี้ยตกโอ้โหเกือบ เกือบเกือบเกือบ นี่มันมาร์คโลซังเตนะ
เร็วมาทำหลังคาต่อได้แล้ว ทำหลังคาเสร็จแล้วก็ปักทอดแบงให้ทั่วเลย
บนบน
เราก็ไม่หรอก
ตอนนี้กูเสร็จเช้าอย่างเดียวตอนเนี้ย
มีวิธีฉลาดกับมึง แม่งวางมาครบสอดไอ้เหี้ย กูไปเจอรอบหนึ่งไอ้เหี้ยมัน ไอ้เด็กเหี้ยไม่รู้แม่งหน้าตาอย่างเหี้ยไม่หล่อด้วย ไอ้เหี้ยหน้าตาอย่างเหี้ยไม่หล่อแปลกมัน แล้วก็ แต่แม่งรวยอ่ะแฟนแม่งยังสวยอ่ะ เด็กกับเราอีกประมาณป.6 อ่ะ แฟนแม่งยังสวยอ่ะอ้วนเลย
ฮะ
อย่าไปอิจฉามันเลยดิ
ไม่ใช่สัตว์แฟนแม่งโคตรสวย เป็นเด็กเป็นเล็กแฟนมึงสวยขนาดนี้อ่ะ
ก็แค่แฟนสวยดีจัด ก็แค่สวยไม่ใช่ว่าจะดีนี่
แฟนเลย เอ้ยเรียนเก่งด้วยนะเว้ยแฟนมันนะเพื่อนกู
บ่น
อ้าว น้องหมิงน้องหมิง
น้องหมิงน้องหมิง
ไม่ใช่เนี่ยหมิงคนจีนนะ